โอล่เป็นไก่มันได้นี่ได้ตู้สองตู้นะเลี้ยมทุกคนเอ้ยถ้าได้กินถ้าจะกินแต่เฮงนะไม่ได้กินทอดสองอันทอดอ่ะพอดีเถิงน่าจะจะลุ้มไปอทอดอะกดพอดีพักเร็วน่าจะพอละขึ้นบานนะหมดเลยเนื้อน่าจะฉุกเลยเชื่อเขาเบอร์ก้อนมาเนี้ย มมงแจงเลยหรอเอาได้หรอไงเาได้มากินข้นนาป่าเถิงกันนะเ้ยข้การต <laughs> ับาสวัสดีและสวัสดีเพื่อพี่น้องสวัสดีเอฟทุกคนนักการทัทางไก่นะจะนับก็ช่วยันมเก็บบรรดาจารช่เคย สบายดีช่วงแรกนะั่ตอนนี้คือชิมห้ามวงแรกทุกคนเลยตอนนี้ผ่านต้นเพิ่นก็ออกไปแล้วเมื่อกี้นี้แต่ว่าเขาปะท่องกับมะโยออกไปแต่ใบม่วงเขาจะไปหาแร่มาเขาห้าตู้เขามาเพิ่มมีมือเช้านี่ดีทีมงานทาพอดีชี้คน้นรถไทยชองขั้นควายจะออกไปตรงนี้แล้วก็ไปเบิ่งมมอยางข้อเก็บมายาง,ายางไปยาลูกมาให้ลกไปอัน จยากมาเล่นได้คนเด้อเอาแล้วด้วก็รุ่นตตามซุ่มเดียวแาเล่นนะฮดตแต่มามาติดมิดนะั่นและเห็นแรงขึ้นเห็นชื่อแ้่กากาใช่รางนึงกลางแถวเก้ากับเจ้าเขาเขาือเฮาลันไหมล่ะแล้วก็ไปกลางเช่อ,อีกไปดีเป็นช่องล่างช่องกคกมาดูมาดูติดตามซุ่มเดียวรถ่ายช่องกันระยางกับช่องอันแต่ว่าวันนี้น,นปะป้าตัวความแดดนะแรงคือชีวลาย ฝาติคนป่ะเอาเบิ่งแล่นเลยเฮาก็ได้บ่มีมากเลาะได้ว่าเฮาเคยขอเถอะอยู่จะคได้ขอก็ได้นํานไปก็เฮาโกนบ่เคยมีมาไมีมานําเข้าไปข้ามาหลายเี๋มันมีเฮาโกนจนหลายนะล่นกายมันยัดมา เดี๋ยวหาลอกมุ้งแรลเลยทุกคนเลยเอาดดกตัวนี้ละเป็นแร่เป็นปไาพัน,น 1, ติดเดียวนี่วันนี้นะ กเดลงนะ แต่มันกระตาอยู่มันน่าจะเห็นบาที้ย่างแน่น,น่ะแต่ค่อยไม่ยิงกระเตยน,นะ ปลาจะพันในก็เข้ามาในพี่แต่ไม่ยิ่งนะแต่อะไป้านไป kia này sẽ có họ sống như lạ cho na này ว่าตัวตุตับหนิทุกคนมาเจอกับห ộng เหกระห ộ n เห็นเทตุตับตับโปะเทามาละเนามาละเป็นโนนละมาเจอแล้วละนี่หมูหวานนี่ก็มา,า,น,มานี่นะ มาวันนี้ก็วานนี่นะมากลางเหวอยู่นี่มาวาน,นเนี่ยพิเศษมาน,นี้จะบาดเท่ามาัวว้ละไหวอยู่นี่เดี๋ยวไปจับแหลมเดี๋ยทุกคนแผลมดนี้มั่นใจเต็มที่เลยฮะนี่ห,หอกหอกเปิดแล้วเพราะว่าเลี้ยงขงนึนนี่วัดนี่นะโกดงมึใหญ่นึงเส็ดเนี้ยจะรุมนี่มันต้องโดนและ อ่ะโอยชื่อชำอ่านี่ยคือบอกว่าเด่นนะมำนห้พบคนน้ำล่งเนีอยเล่นมีลง่งตัวนี้มีล่งดีนะตัวอื่นจะน่าจะลง่งตัวนี้คว่ามพบคอยเลย มันโตตรงนั้น่าจะหึห้งมั้งบะแม่น่าดีรูกมันบางตัวเลยบางตัวก็ลงไวกันบางตัวก็ด้านลงเราจะได้กากปะวันนี้เหี้ยวันะไปมาม่น่าจมาหาจับไหมป่ะไปลอกกันบุอีหลางนึงอีหลางนึงเริ่มมืดตื่นตาทุนเลยบัดนี้เลย chị bố ở làng này cả ô oh, làng này cả thứ nè đi hoạt mà Tôi có cốc nha thưa con đây Nè Cô cốc nè มเล็ดนนะั้นหยางอยู่ลายเลยนี่แต่ว่าเฮียเล่น,น,ลนถือวิธี ก็นิงจึงห้องบันหนงมิดเลยเอฟตับกิมปัจจพันนี้ประมานะ หวังว่าจะพอเล่นอยู่ เพราหงออทุกคนเลยนำมีท่านพ็แต่เห็นมันอยู่ไก่เห็นอยู่ตัวมันอยู่ไก่เห็นชอบทำเธอละชอบเข้าไปปัดแล่นไปนำมาชุดนี่โคบกนี่เยีโคบกนี่เลยไม่ชูมก็แตัวใหญ่เพิ่งหงอนะ่ายเติบหงอนะพอติการจับโคดูครับจับมาใหม่ ำมันอชูนี่เลยมีเลยมียิ่งนะยันมันมีถือสุดท้ายไปพร้อมอมหอดถามเลยขำแล้วทุกคนเลยจะเป็นทุกดิลละเดี๋ยวเรากลับมาบ่อนก่อนมาเบิ่งว่าพอาจะมาแน,น่มันเนี่เอาเนี่ยป่าวหอดตัวหนึง่ง มีได้ช้ำเขานักันได้กว่าทวาิงแล้วกอนเามนาเน่านหนบอนละโอ้พอด้ใก้เนยผัาน้อยนอันต้นพอดไอนนกโคดเป็น,กนกกไก, <c oughs> กน่มันได้นี่ไ,ได้ตัวตู้นนะ่ะเกมานหากมาเดี๋นี้ <c oughs>

True quay, you were in. Quay quay, you mình khâu ở đây này, chill laugh. Lenny chump, mày chump là lòng chung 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 วะมันอยู่แถวบ้านหา ชอบไเชังมานั่นลหะชอบแต่เชียงปิดลมเขาเขาบ่น้องเออปิดลมนี่รูปเปิดน่ะเออไมโดตมโดงรู้เนาะแต่ชงงมๆมาตนหน้าพแมนเหมอนอืมรนี้ก็มีอ่ะทุกคนเดี๋ยวไอดูกินกอนเีลเล่นได้แล้ววะแกงบัวทุกคนพันต้นไม่งแกงนะแกงมักุ้งผมัน้มก้ได้ผูทุกคน เอากวดมามาละหนึ่งมาละเยกะเบือนี่มันมีท่านฮอสมองกะมีเลยจะเป็นยังกินปุ่่งดสุกอะไรจะมีน่ะฮะก๊อยกอ้ยนี่ไยนีตัวข้างเดียวนี่ไฟไไม้ทุกคนหน้าดำไฟก็ชน มไม่นั่นเด้อยู่บ้านอยู่บิเลยตัวตัวปิดไม่ตัวจำเดแม่เจ้าน้โอ้ดูเปิดตัวเฮินไปยิ่งมันปิ้นล่งมาแต่ฟาดเจ้าป่องโป๊ะโลดได้คือล่งได้คือหอยหอยิ่งก็ปิ้วมาแต่ว่ามันตายได้เลยเอาไปเยี่มัขมีเห็นเบิ่งจะมาเอาอยู่ฝุ่นล้าเลยจีว่าบ่แม่เห็นไรหอยอ่ะ นี่นะเนอดาไม่จับนี่นะได้แต่เธอนไงแต่โล่ปลายโล่ปลายฉันไปก็คอยวอนคนมดอันหึ้นไปฮอดเทิงวัวไม้ชอดสอกอันจอกอ่ะพอดีถึงถ้าแต่ลุ้มไปฮอดทต่นักอะ จองไม่ชอดอีกน,น,นั่นประเทิงวิยจองไม่ชอดอีเฮ้สี่ไม่ชอดล่ะเดี๋ยวจะเจอดีวินนโนว่าแดดแห้งอย่างน,นี้นะเลือกเอาอสี่โมงห้า่วงละนนั้นรถนีนรถแดดเฮ้ยพวกอมีอมีเกียร์ ถ้ามีค้ำก่อนจะได้ตื่นม,หมห่เลี้ไม่กับเลี้ยงไปหนาไปหน่อยเห้นอหี้ป่ะน้อบ่ก้ารมเล่ยงได้เห็นเช้าก็ได้มู่กวยนัย้นรวยมาจะมาได้เห็นทั้งหมู่เลยมู่กินมากบุกมือ <c oughs> ม้วนเลยนนี้เนาะมา,า,ามตัวใส่ฮะได้รอดปีนได้นิงมกมื้อแต่ละครได้ปีนนี่เาไป้ถึงนี่เนาะแป,กแปก๊กๆปุ้ยถึงนี่เท่านั้นเลยใส่ชูดเขาแล้วเขาไปได้จะฟาดฟาดทั้หมดเลยปีนี้เาเามาสองพน่นน,ดน,น,น,ไ,ดน,นได้ตลอดโย่องพ่นได้เนาปนเดี๋ยวได้มือเไดู้เธออะไรทำนั้น Mấy cái nhìn đi, cái, cái nhìn ngót ngài đi, cái hết đi đi bơi đang bơi Mấy bơi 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 ก็เม่ด้ยละตกเม่เม่ล่ะม่เอมีเม่เกีเงินไม่รู้เห้อหก้อนดีกว่าค่นทุกแลก็ลงทุนในมียคาน้ำเลยเียอะวึล้เได้เลยล่ะ กินากมากกว่หลายค้กต้องเซอยนะโอ้จิตใจนีมาเลยิลนแล่นนี่มาังมาังคือ่ได้กิน <c oughs> อเอปรดังไฟตาม้นะได้แปเดีวมือ กไก่อ้าแคเกิดกไกยังไงมาเรื่อกันเกี่ยวพกไก่บักไม้ไม้จำจำพานฟุหักหมดแล้วนูทางนี้ยอดเปยไม่เคย้ดงถึงกว่าไม่ถือว่มกว่า กคอนพอดีพักเลวน่าจะพอละึ้นวานนะบรกกินอยู่แล้วสี่คนแต่ตอนนี้เชื่คือชีมีพอ่อบ้าเรืยิงเขาแห่งน,นี้มากินแล้วก็จะบ้านมดแล้ว

่งวีออมาเรียบยไปหาทุกนาปลาบนโรเรนะเอาได้ป่หลอกได้ไหได้มาจินไไามข้าวปลาเถินกันนะเอาไ้กินดูค <laughs> ยกินได้ไม่ได้กินเนาะพี่เราจะโกบพี่กินดิบกับคักรกบมันนะมันโกบดีกินดิบนะกอไม่ได้มาไม่ขึ้นมไม่รู้บ้องเบืรอนะงกูไม่มไมมมนะมหะนะม

แชบนนอยูอ่กลิน่นนะอิ่มปะดูยังกินไหมมันหมูด้วยนะมันเห็นเงาหน่อยหมูมเห็นหอยมัย้ยอ่ะโอเคทุกคนเรากินน้ำยาไปที่เรียบร้อยได้เดี๋ยวพอะดีพอ่พอจิ้งหน่อยเดี๋ยวมาหาการเห็นก็ต่อ เห็นกินเมี่ยงยิวมาอยาวยั่มนี่เอ้านั่นเลยกับากพี่ตอนน้องวันนี้เลยบอกมองใจพี่น้องอะไรเจ็บจีทุกคนทุกท่านที่เกิดติดตามรับชมพ๊ออมันในคกินหน้ากินมีรับก่อนไปดี